สวัสดีค่ะ Guten Abend มื้อนี้ก็มีเมนูแบบมาทำง่ายๆ ค่ะ จะเป็นเมนูยำวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่าจะใส่แค่กุ้งอย่างเดียว
วันนี้เราก็จะมาทำเมนูยำวุ้นเส้นนะคะ
เข้าครัวกันเลยค่ะ
อันดับแรกก็ลวกหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่น้ำร้อนเรียบร้อย หลังจากที่ลวกหมูเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาลวกกันต่อนะคะ มาลวกกุ้งนั่นเองค่ะ แต่มันก็จะช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังหาอุปกรณ์อยู่ค่ะ หาตะแกรงนะคะ ตะแกรงที่จะใช้ลวกกุ้งค่ะ เวลาที่เราใส่กุ้งลงไป มันจะได้สะดวกนะคะ เราไม่ต้องไปตักในหม้อค่ะ ใช้ตะแกรงลวกเอา เราก็ลวกกุ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องลวกสุกมากนะคะ เอาแค่กุ้งผ่านน้ำร้อนก็พอค่ะ ถ้าสุกมากก็จะไม่อร่อยค่ะ เราก็รอให้สะเด็ดน้ำนิดนึงค่ะ เราก็จะเอาไปเทใส่กะละมังนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใช้ยำนะคะ ทีนี้เราก็มาลวกเส้นวุ้นเส้นต่อค่ะ หลังจากที่เราลวกกุ้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรอให้เส้นวุ้นเส้นเปื่อยนะคะ เราก็จะใช้ประมาณกำหนึ่งนะคะ กำเล็กๆของวุ้นเส้นที่ม้วนไว้นะคะ เส้นวุ้นเส้นนี้ก็ซื้อจากช็อปของเน็ตโทนะคะ มีขายค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรารอเส้นสุกเราก็เอาผักลงไปลวกรอเลยค่ะ ลวกแค่พอให้สีสวยนะคะ ไม่ต้องให้สุกให้เละนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักวุ้นเส้นขึ้นค่ะ ใส่ตะแกรง เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่กะละมังนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมเครื่องนะคะ ที่ใช้ยำวุ้นเส้นค่ะ วันนี้เราก็จะยำแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีต้นตั้งโอค่ะ เราก็จะใส่ต้นผักชีแทนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ มาทีนี้เรามาทำเครื่องยำเลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ มะนาวน้ำปลาค่ะ หากเราไม่มีน้ำกระเทียมดองค่ะ ง่ายๆค่ะ เราใช้น้ำดองแตงกวานะคะ มันจะมีโหลนะคะ โหลผักดองจะเป็นแตงกวาดอง มันก็จะมีรสชาติ น้ำดองก็รสชาติเปรี้ยวๆ แตงกวาก็จะเปรี้ยวๆค่ะ เราใช้มายำใส่ยำวุ้นเส้นแทนน้ำกระเทียมดองค่ะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติของเราก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เราจะใส่เน้นเปรี้ยวหวานค่ะ ถึงจะอร่อยแล้วแต่ความชอบนะคะ เราคนจนเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ต้นผักชีนะคะ แทนต้นผักตั้งโอค่ะ เพราะว่าผักตั้งโอไม่มีค่ะ ช่วงนี้เราไปช็อปก็ไม่ค่อยมีผักนะคะ ผักหาทานยากช่วงนี้ค่ะ ไปทีไรผักก็หมดตลอดค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ หลังจากต้นหอมผักชีใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหาถั่วค่ะ ถั่วลิสงนะคะ ใช้เวลาสักนิดค่ะ กว่าจะหาถั่วลิสงเจอค่ะ หลังจากที่เราใช้ทำแกงมัสมั่นไปนะคะ เราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะ